สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดวง by boopaya มาเจอดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกรกฎกันเนาะจะมีดาวพุธนะครับดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธจะมีการยกย้ายทั้งหมดสองครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎมีดาวนะครับมีอ่าเขาเรียกว่ามีเรือนชะตาอยู่ตรงนี้มีดาวประจำดาวที่จะมาทับกับลัคนาของคุณคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารคือเลขสามนะครับมา ทับกับลัคนากรกฎดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะและมาจากภพเรือนกัมมะมาทับ ดาว ลัคนาทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่อาจจะแบบมีความรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจนิดนึงนะครับในเรื่องของการคิดการกระทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของเรือนกัมมะเนี่ยที่ลากนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวราหูเนี่ยมาทับชาวกรกฎแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกแบบ ใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจแต่ยังดีที่ยังสามารถสะกดข่มได้เพราะมันเป็นตำแหน่งนิดมันแปลว่าเราอาจจะไม่ได้แบบแข็งเท่าที่ควรนะครับมันก็อาจจะอ่อนกำลังลงไปบ้างทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าเอ่อมีอารมณ์มีสิ่งต่างๆที่ขึ้นขึ้นลงลงดูไม่ค่อยแบบ smooth นะครับกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆอาจจะต้องรับมือกับการแปรปรวนนะครับกับอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความรู้สึกที่แบบคิดหรือทำอะไรแล้วมัน ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่เพราะมาจากภพเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกนะครับและยังหมายถึงบุตรบริวารนะมาทับตัวด้วยแปลว่าเราจะรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงในเรื่องของบุตรบริวารนะครับเพราะว่าบุตรบริวารอาจจะมาวุ่นวายมา มี มีปัญหากับเราบ้างเล็กๆนะครับมันก็ไม่ได้ปัญหาใหญ่เพราะมันไม่ได้มีดวงดาวที่มาสัมพันธ์โดยตรงนะครับแต่มันก็จะเป็นอะไรที่รู้สึกหงุดหงิดกวนใจเล็กๆประมาณนี้นะครับแต่เราก็ต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันยังมีเรื่องอื่นๆที่ดีอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อิทธิพลของชาวราศีกรกฎมีดาวการเงินของคุณคือดาวอาทิตย์ราศีสิงห์เนี่ยได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งอุดเลยทีเดียวแปลว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎใครที่ทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นในเรื่องของฟรีแลนซ์นะครับเป็นในเรื่องของการทำเงินที่มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นคนส่วนรวมนะครับอะไรแบบนี้ขนาดเป็นฟรีแลนซ์บางทีก็อาจจะแบบมีปัญหาบ้างเล็กๆตอนนี้เรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อการสื่อสารการกระทำเนี่ยเพราะดาวเนี่ยนะครับมันชุมนุมกันอยู่ในเรือนแห่งการกระทำเนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนิดหนึ่งเงินคุณอาจจะดีมากเลยนะเป็นตำแหน่งอุดแต่มีดาวราหูมาจากภพเรือนมรณะเนี่ยเบียนไปเลยนะครับเบียนกับดาวอาทิตย์เนี่ยแปลว่าคุณต้องระมัดระวังเพราะดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการดับกันนะครับเราอาจจะแบบหาเงินได้เยอะนะแต่จะมีปัญหาในเรื่องของการถูกสกัดดาวรุ่งนะครับหรืออาจจะมีรายจ่ายสูงนิดนึงอันนี้ชาวกรกฎต้องระมัดระวังแต่ยังไงคุณเนี่ยได้เงินเยอะแน่นอนเพราะว่าดาวประกันเงินเนี่ยขึ้นเป็นอุดเลยในรอบปีคือคือมีกำลังมากที่สุดเนี่ยแปลว่าเราจะมีกำลังในการหาเงินหาทองมากๆเลยนะครับแล้วดาวการงานก็มากุมตัวเนี่ยทำให้ชาวกรกฎเนี่ยขยันขันแข็งกับการทำเงินทำงานนะครับให้ความสำคัญกับการงานมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไปแล้วดาวเสาร์เนี่ยนะครับเขาโคจรอยู่ในเรือน มรณะส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวอีกอันนี้ต้องระมัดระวังร้อนอกร้อนใจนะครับมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีอะไรที่ต้องจ่ายต้องจัดการต้อง แก้ไขนะครับก็ได้เช่นกันเปลี่ยนแปลงก็ได้เช่นกันเนาะเพราะดาวกรกฎเนี่ยได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวปัตตนินะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะใครที่ลงทุนกับ คนอื่นอ่ะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าแรงกดดันนะครับมันอาจจะทำให้เกิด ความรู้สึกที่มันอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ร้อนอกร้อนใจนิดหนึ่งอะไรแนวๆนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ เนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนาะทีนี้ การงาน การงานของชาวกรกฎนะครับก็คือดาวอังคารตรงนี้ได้โคจรไปกุมกับลัคนาของคุณในช่วงประมาณวันที่สิบพฤษภาคม ทำให้ชาวกรกฎในช่วงแรกอ่ะอาจจะอยากเปลี่ยนงานนะครับพอเปลี่ยนงานเสร็จปุ๊บเนี่ยดาวอังคารมาทับเนี่ย มันก็อาจจะยังทำให้ความรู้สึกของคุณยังไม่ค่อยเสถียรน่ะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะบางทีเราอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่ ถ้าได้งานใหม่ก็รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งถ้าได้ เอ่อ ไม่ได้งานก็รู้สึกว่าอยากจะมีการออกจากงานเพื่ออยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎอาจจะต้องพยายามจับหลักปักฐานให้ดีนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ดาวมันชุมนุมกันอยู่ในเรื่องของการงานและการกระทำ มันก็เลยทำให้ชาวกรกฎเนี่ยมีความรู้สึกที่อึดอัด มีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลง มีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะครับ อะไรทำนองเนี้ย ถึงแม้การเงินจะดี แต่มันต้องทนอยู่กับ ความอึดอัดอะนะครับ ต้องทนอยู่กับคนที่มีปัญหากับเรา หรือมองเห็นต่างเรา คิดต่างเรา หรือพยายามหาเรื่องเราอะไรประมาณนี้ ถึงเราจะโดดเด่นนะเราจะถูกทุบลงมา อันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับชาวกรกฎนะครับ อย่าพยายามโดดเด่นเกินไป บางทีเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะครับ เช่นสมมติคุณอาจจะแบบได้รับความเมตตาความเอ่ออะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนอื่นเห็นก็หมั่นไส้ก็ไม่ชอบเราแบบนั้นได้ ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะเราได้มันก็เรื่องของเราถูกไหมครับ เราไม่ได้มันก็เรื่องของเรา แต่เขาก็มามีปัญหากับเรา ทั้งที่ตามจริงมันไม่ใช่ความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรที่เราทำให้คนอื่นเลย แต่เขาแค่หมั่นไส้เราไม่ชอบเราอะประมาณนั้น อันนี้เราก็ไม่เป็นอะไรที่เราอาจจะคอนโทรลไม่ได้จริงๆนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ คืออย่างนี้ครับ ดาวชุมนุมกันอยู่ในเรือนการกระทำ อาทิตย์พุธ พฤหัสราหู ดาวราหูหนึ่งเดียวเลยที่ทำให้เกิดปัญหา นะครับ ดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนมรณะด้วยนะครับ มันคือทำให้เรามีความรู้สึกที่เราอยากจะออกจากงาน เพราะ ปัญหามันเกิดขึ้นจากราหู นะครับ เบื่อหน่ายบ้างล่ะ รู้สึกท้อใจบ้างล่ะ รู้สึกเหมือนอยากจะเปลี่ยนแปลงอึดอัดบ้างล่ะนะครับ พูดไม่ไม่เข้าหูกับคนอื่น คนอื่นเห็นเราไม่ชอบไม่ถูกชะตากับเรา ทะเลาะกับเราเลื่อยขาเก้าอี้กับเราใส่ลายป้ายสีเราพูดอะไรไม่ถูกกับเราแบบนี้เป็นต้น มันเป็นอะไรที่ชาวกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง จริงๆเป็นทุกราศีเลยไม่ต้องน้อยใจนะครับ หนึ่ง ถึงสิบห้า พฤษภายังคงต้องแบกรับภาระอยู่บ้าง หลังจากนั้นในช่วงประมาณครึ่งหลังเนี่ยถึงปลายเดือนเนี่ยผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ดู แผนที่ดวงดาวนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะยังตอบไม่ได้แต่ว่าน่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้วแหละ เพราะดาวอาทิตย์ก็จะเลื่อนออกไปพุธก็จะเลื่อนออกไปเหลือดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวราหูอยู่เพียงสองดวงก็อาจจะค่อยๆดีขึ้น มันเป็นดาวแห่งการปรับและการวิวัฒนาการที่ดีขึ้น อาจจะต้องรอไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าทนได้ทนไปก่อนนะครับ เผื่อกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจจะดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะ ในเรื่องการงาน แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว นะ ไม่อยากจะไปทำงานแล้ว อยากจะลาออกแล้ว อยากจะแบบเปลี่ยนแปลงแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วมันแบบอึดอัดที่สุดแล้วที่จะอยู่ได้ คือทนมาแล้วนานแล้ว เราก็รู้สึกว่าทนต่อไม่ไหวแล้วอะนะครับ โอเค ถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆก็ออกเลย เพราะในตามโบราณก็บอกว่าคับที่อยู่ได้แต่คับใจมันอยู่ได้เอออยู่ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยคับที่เนี่ยบางทีแล้วอ่ะมันยังแบบขยับขยายกันได้ถูกไหม แต่คับใจเนี่ยมันเหมือนเข็มอะที่ทิ่มแทงเราตลอดเวลา เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเอง แล้วเราก็ถูกละลาน เราก็ถูกมีปัญหาทั้งที่เราอยู่เฉยๆ เราก็ยังโดนหางเลขไปตลอดแบบเนี้ย โอเค ชาวกรกฎอยากจะ move on ก็ move on ได้เลยนะครับ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะครับ มีอะไรที่ยังเป็นกำลังใจที่ดี ยังเรื่องของการเงินที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ถูกไหมครับ อย่าให้คนอื่นยืมเงิน อย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครนะครับ ประมาณนี้ แล้วดาวการ โชคลาภเนี่ยในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยนะครับ ยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดี สี่ วันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะมีโชคมีลาภที่ดีได้สำหรับชาวกรกฎนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าโชคลาภเนี้ย เวลามันได้มา มันได้มาแบบ ปุบปับได้มาเลย แต่ถ้าคุณเสียคุณก็จะปุบปับเสียเลยนะครับ เพราะดาวโชคลาภเนี่ยกุมกับดาว มฤตยู มันคือความพลิกผันการเปลี่ยนแปลง ได้มาก็หมดไป อันนี้อย่าอย่ายึดติดนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มา โอเคไม่เป็นไร เราก็ต้องแบบพยายามนะครับ ฮิลเอาไว้แล้วกัน แล้วก็พยายามโฮเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปนะ ดวงเราอาจจะยังไม่ดี แต่เราก็แค่ต้องแบบนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับ อย่าไปอะไรกับคนอื่นมากเกินไปก็ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้ บอกไว้ก่อนว่าคลิปเนี้ยใครที่ไม่ได้ฟังอาจจะพลาดแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการเตือนเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎนะ ความรักความสัมพันธ์นะครับ โอ้ย ก็มีดาวเสาร์นะครับ เป็นดาวคู่ครองของคุณได้โคจรไปอยู่ในราศีกุมนะ ไปอยู่ในภพเรือนมรณะอีก อืม ความรักความสัมพันธ์ก็ต้องดูมีระยะห่างนิดนึง ใครที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องมีระยะห่าง คำว่ามีระยะห่างเนี่ยแปลว่าคุณเองนะครับ อาจจะต้องแบบเหมือนพยายามอย่าอยู่ติดกัน พยายามทำอะไรแล้วอ่ะ ก็แบบมี อะไรที่แบบร่วมกันบ้าง ห่างกันบ้าง อะไรแบบนี้ก็จะดี แต่ถ้าเราตัวติดกันตลอดเวลาน่ะ เราอาจจะมีปัญหาความเครียดความวิตกความกังวลมาได้นะครับ และอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะต้องพลัดพรากจากไกลไปทำงานกันคนละที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อะไรแบบนี้ก็ได้เป็น long distance relationship ประมาณนี้นะครับ ในสำหรับบางคนก็อาจจะต้องแบบมีระยะห่าง หรือมีทางไกลเข้ามากั้น อาจจะต้องพยายามแบบไว้เนื้อเชื่อใจกันนิดนึง ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูยากลำบาก แต่คุณเองก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะครับ บางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งดูห่างดูหายไปบ้าง ไม่ประติดประต่อแน่นอน เพราะว่าดาวแห่งความรักตกเรือนมรณะไปแล้วนะครับ ทำให้ชาวกรกฎอาจจะต้องพยายาม เอ่อเขาเรียกว่า healing ตัวเองมากๆหน่อยอย่าไปยึดติดเกินไปเพราะว่าเราอาจจะแบบ ความรักมันอาจจะมาถึงณจุดที่เราต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอย่ายึดติดกับความรักความสัมพันธ์อะไรที่เคยทำมาในอดีตมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่เราอาจจะไม่คุ้นและก็ไม่ชินได้และทำให้เกิดปัญหาได้สิ่งเหล่านี้ชาวกรกฎต้องค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆคิดไปต้องปรับ mindset ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นคุณจะทุกข์กับความรู้สึกกับอารมณ์สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับดาวเสาร์เนี่ยคือดาวแห่งความอึดอัดความรู้สึกที่มันเป็น ทุกข์ใจนิดนึงเนาะแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะและเป็นดาวคู่ด้วยเนี่ยบางทีแล้วอ่ะคุณอาจจะต้องพยายามทำใจนิดนึงอย่างที่บอกว่ามีระยะห่างหน่อยมีอะไรแบบเนี้ยถามว่าจะเลิกไหมมันก็มีโอกาสแต่น้อยไม่ไม่เยอะมากแต่มันจะเป็นความรู้สึกที่ต้องห่างไกลหรืออยู่กันคนละที่แบบเนี้ยนะครับหรือ long distance แบบนี้เป็นต้นนะแล้วก็ใครที่โสดอาจจะมีคนเป็นม่ายนะครับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ถูกหย่าร้างมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณหรืออาจจะ เข้าหาคุณมาจีบมาชอบคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้และอาจจะมีลูกติดได้สำหรับบางคนด้วยนะครับประมาณนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะกันได้นิดนึงอันนี้ต้องระมัดระวังทั้งคนที่เพิ่งคบแล้วก็คนที่เคยคบมาแล้วก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีระยะทางแล้วก็มีความรู้สึกหึงหวงร้อนใจหวาดระแวงคิดเยอะคิดมากทะเลาะเบาะแว้งกับความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจการทะเลาะกันนะครับอะไรแบบนี้ในหลายๆส่วนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งคาดหวังในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเผื่ออาจจะดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ